ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มาจะมาเล่นเกม ไมคราฟ ในมินิเกมที่ชื่อว่า เขาเรียกว่าอะไร มินิเกมนี้ผมตัดคลิปไปรอ
ไม่ทำไมยืดเลยมา
ตอน ก็แล้วกันมาปุ๊บ เคต่อกันแล้
เบอร์ใหญ่ไม่ใหญ่มาก
ว
ครับเรือไปนะ
สี่คนเอง
ใช้นกกระทา เสียง
แค่สี่คน
งับเข่า แต่กูงับเขาปีทั้งมึง มันใครนั่นนกกระทาขึ้นแข็งโค้ง
อ่านเจอเธออ่านเจอเธอ
จริงแล้วมั่งถึงดังกงไปเนี่ย
ก็
อ๋อยังงำใครโลโล
มีตั้งหลายเจ้าที่ยืน
ดังกงก็ต่างกันเลย
ต่อกันแล้วกันนะ ตอนนี้เวลาใกล้เริ่มแล้วนะครับ บาย มีโปรอ่ะเฮ้ย ไปแล้ว
มันบอกวันจันทร์นะ
จบแล้วเฮ้ย โอ้ยเชี่ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ไม่ใช่ตกนะไม่โอ้ยเชี่ย เชี่ยแม่ง เกือบตาย
ไม่เห็นมีตัวอะไรเล่นเลยฟิล เล่นเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย
เอ๊ะ
ฮะ
แคสเกมอยู่พ่อเมา
เล่นไปไกล
มันแคสเกมอยู่พ่ออย่าเบาๆ
โอ้นึกว่าเตะ
เอ๊ะ ฉันขอโทษ
เงียบวันนี้ไม่เล่นเลยว่าโทรศัพท์เรา
ก็มาเล่นไม่ได้
ยังไม่เห็นมันบ่นอยากเล่น มึงเนี่ยโอ้โห
ไอ้เครื่องเล็กกับให้น้องเงิน
มันไม่เล่น มันเล่นเครื่องเขา ทำไมอะ เอ๊ะไดมอนด์ไดมอนด์ ได้ละ ปิดมาแล้วไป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 แล้ว
เล่นเล่น ลืมเลย ลืมโทรศัพท์
ตอนนี้มันยอจงได้หยุด โอ้โหหัวเที่ยว เอฟเอล ไฟไฟ ไฟ สมุดเล่มเดียวก็ฟิลได้ ได้ได้กูไปได้กูไป โอ้ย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  Tuesday, I love you every day. I love you every day. I love you. โอ้ โอ้ยเชี่ย แพ้ ไม่ให้ตั้งตัวเลย ก็ไปกันหมดแล้วเนี่ย ตัดต่อคลิปบนเตียง ผมก็เข้ามาบนเตียงเรียบร้อย แต่ไม่เหลือสักอย่างแต่เขาก็ VIP เร็ว เข้าไปเลยก็เข้าได้เป็นที่เรียบร้อยอย่าผมตัดต่อตอนที่ไอเนี้ยตอนเนี้ย มาในนั้นก่อน ตอนนี้มันก็เหลือน้อยแล้วนะครับ เริ่ม ฉันรักเธอคนอย่างเธอ แม่เปิดน้ำไว้นะ
ไหนแล้ว
ข้างนอก
โน่น
ข้างนอก น้ำเต็มแล้วเหรอ PLY ครับผม โชว์หน้าตาของซิกเลต สุดยอด ไม่ มากับฉัน รักจะมาขอ จะลงมาทำไม รู้จัก ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ เธอไม่จริงเลยนะ เธอก็มากับฉัน ฉันมากับเชี่ยดาบเหล็ก มึงไปไกลๆกูมึงไปไกลๆกูมึงไปไกลๆมึงไปไกลๆเชี่ยแพ้ไป ไปลุย ลุย สีเขียวมันน่าเหมือนแร่สุดๆละสลามสลาม สีแดงก่อนไหม ไปจริงไหมนอน มันก็มากับฉันมันก็มาขอ ใช่ไหม ผม ครับผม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  แตก แตกแล้ว แตกแล้ว แตกแล้วตายแล้ว ทำไมชอบเลย เป็นหาย
หนูกิน
ไว้แค่นี้